สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้งโพรง สำหรับมื้อนี้ครับ ผมมีโอกาสดี ผมว่าสิได้ให้พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งฮังผึ้งครับ ที่เอากล่องมาไว้เลาะบ้าน อยู่ข้างบ้านครับ ก็เหลืออยู่หลายกล่องนะครับ ที่เก็บน้ำไปแล้ว แต่ว่ากล่องนี้เก็บแล้วมันหนีครับ เดี๋ยวผมจะพาเลาะเบิ่ง กล่องนี้กล่องหนึ่งครับ แต่ก่อนมันมีอยู่ บัดนี้เก็บน้ำแล้วมันก็หนีไป บางฮังมันก็อยู่ บางฮังมันก็หนี สำหรับผึ้งโพรงเนี่ยครับ เลี้ยงบ่ยากเลยครับเด้อ เฮาแค่เฮ็ดกล่องล่อ เฮ็ดกล่องล่อ แล้วก็มาตั้งไว้ แล้วก็ทาไข่ผึ้ง ทาฮูเข้าฮูออก ทาฝาบน แล้วก็กันมดกันแมงให้ดีๆ ไว้นำฮ่มครับ ถ้ามีผึ้งมาหากินเลาะนั่น ฮอดยามมันแยกรังมันก็สิมาเข้า เพราะว่าหน้าเดือนพฤศจิกาฮอดเมษาพฤษภานะครับ หน้าผึ้งแยกฮังมันสิมาหาฮังอยู่ มันก็สิบินมาหาเลาะ หาหม่องอยู่ คันถ้าเห็นแล้วก็สิไปเอิ้นกันมาเบิ่ง ผึ้งทหารไปเอิ้นหมู่มาเบิ่ง กะว่าคันหามักแล้ว ก็จะพากันอพยพเข้ามาอยู่ครับ เดี๋ยวครับมาไปเลาะเบิ่ง อันนี้อยู่เลาะใกล้ๆ บ้านครับเนี่ย นะครับ กล่องนี่ก็เหลืออยู่ครับ ยังบ่ทันหนี ต่อเก็บน้ำไปแล้ว อยู่เลาะๆ บ้านครับ เดี๋ยวสิพาเลาะๆ ไปฮังอื่นอีกไม่ต่อไป อันนี้ไม้ครับ ไม้สำหรับเฮ็ดกล่อง แต่เฮ็ดบ่ทันแล้ว มันยากอยู่ เลยบ่มีเวลาเฮ็ด เฮ็ดกล่องไม้ล้อ เพราะว่ามันบ่ทันได้ฮอดยามล้อ ก็เลยบ่ฟ้าว ช่วงนี้หาเก็บน้ำผึ้งไปซะก่อน นี่ครับ อยู่ใกล้ๆ บ้าน ใกล้ๆ เฮือนนี่แหละ นี่ครับ กล่องนี้ก็เก็บไปแล้ว แต่ยังบ่หนี เห็นบ่ครับ แม่เคยฮังอยู่ปากกระบอก แล้วก็อีกกล่องหนึ่ง กล่องนี้ยังบ่ได้เก็บครับ เพิ่งมาเข้าใหม่เนี่ย มาเข้าหว่างตอนช่วงเริ่มที่เก็บนี่ล่ะ มาเข้า กล่องนี้บ่ได้ตั้งใจว่าสิเอาไว้ให้มันเข้า ว่าสิเอาถิ่มว่ามันฮังเก่าฮังฮ้าง เขาพัดลอยเข้ามาอยู่นะครับ กล่องนี้กล่องข้างล่าง ตั้งใจเอาตั้งที่ตะก่อนตั้งเทินกันไว้ สองกล่องนี่ตั้งเทินกันไว้ ว่าสิเอาถิ่ม อันนี้มันพัดลอยเข้ามาอยู่ เพราะว่ากล่องมันเคยอยู่แล้ว นี่คืออีกกล่องครับนี่ ยังบ่ได้เก็บน้ำกล่องนี้ กล่องนี้เป็นกล่องที่เอาจับใส่ค้อนมาไว้นะครับ จับใส่ค้อนมาไว้ เพราะว่าไปพ้อผึ้ง เพิ่นมาเอิ้นไปเอา ก็เลยจับบังคับใส่ค้อนเอามาเลี้ยง เดี๋ยวครับ เลาะไปเบิ่งอีกไหม นี่ครับ กล่องหนึ่ง อันนี้ก็จับใส่ค้อน บังคับเลี้ยงไว้ เอามาใส่ค้อน เอามาไว้นี่ เขาก็อยู่ เฮาเลี้ยงได้สองแบบครับ นั่นก็อีกกล่องหนึ่ง เจ้ากล่องนั้นเบิ่งข้างหลัง เบิ่งข้างหลังบ่ได้อ้อมข้างหน้า นั่นก็มีผึ้งคือกันครับนะ มาในสวนครับ เลาะเบิ่งในสวน นะครับ กล่องนี้ยังบ่มีผึ้งครับ ที่เก็บน้ำแล้วมันก็ย้ายหนี มันก็บ่อยู่เสมอไปครับ เพราะว่ามันฮังหนีฮังอยู่ กล่องนี้ก็เคยเก็บน้ำไปแล้ว แต่เขาย้ายหนีไปแล้ว นี่ครับ ในสวนจังซี่แหละครับ ในสวนเจ้าของ พู้นกล่องพู้น กล่องนั้นก็มีผึ้งครับนะ แต่บ่ทันได้เก็บน้ำคือกัน ในสวนป่าไผ่ป่าม่วงแบบนี้แหละ นี่ครับ กล่องนี่ เข้ามาอยู่เองครับเนี่ย กล่องนี่ บ่ได้ย้าย บ่ได้หยัง เข้ามาอยู่เองเลย แต่บ่ทันได้เก็บน้ำ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกดุ ไปเอาทางอื่น น้ำมันหน่อย ก็เลยหยุดไว้ก่อน ให้มันแล้งซะก่อน ให้มันแล้งเบิ่งจักหว่าง คันมีน้ำ ช่วงหว่างหั้นฝนตกดุ ฝนตกดุ บัดนี้ผึ้งหากินบ่ได้ มากินน้ำหวานเจ้าของ มันก็เลยบ่มีน้ำ รอให้มันมีน้ำจักหน่อยก่อน ให้มันลองเบิ่ง ช่วงมันแล้งๆ ไปจักหน่อย คันมีน้ำ อันนี้เป็นสวนอินทผลัมครับ เพิ่งปลูก นี่ ปลูก 40 กว่าต้นครับ ปลูกลองเบิ่ง ก็ได้ปีหนึ่งแล้วนี่ เฮ็ดเป็นตัวอย่างครับ อันนี้ก็ปลูกต้นลำไย ปลูกไว้แต่บ่ทันใหญ่ดอก ไว้ 10 กว่าต้นครับ พอได้ให้ผึ้งกิน อันนี้เป็นหมากไม้แล้วเนี่ย แต่ยังบ่ดก ต้นอื่นหุ้มเบิด บ่ได้ฟันถิ่ม นี่ก็อีกกล่องหนึ่ง แต่ผึ้งยังบ่ทันมี ยังบ่ทันเข้า แต่เคยเข้าแล้ว เก็บไปแล้ว มันยังบ่มาเข้าอีก สุดท้ายไปเลยครับ สิพามาเบิ่งน้ำผึ้ง น้ำผึ้งที่เก็บไว้ นี่ครับน้ำผึ้ง เก็บไว้แล้วตั้งแต่เมษาพุ้นละ คันถ้าสนใจก็โทรสั่งได้นะครับเด้อ 098 153 3020 โทรสั่งได้ครับ หรือว่าอยากเฮ็ดรังผึ้ง หรือว่าต้องการอยากเลี้ยงผึ้ง สนใจแบบใด ติดต่อมาได้ครับ ผมยินดีตอบรับทุกๆ คน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ